เกือบตายแล้วต้นนี้มันเกือบยืนต้นตายแล้วแหละ หลังจากฉีด นิวคาร่า ไปมิกเซอร์ราดคนด้วย
อันนี้รัดขนด้วยนะพ่อเนาะ
ราดคนด้วยต้นนี้ราดคนด้วยฉีดพ่น ผลิตภัณฑ์ของเข้แดงเนี่ย3
เคแดง
ครั้งมันก็รู้สึกว่าใบเขียวเข้มขึ้น
เนี่ยแต่ใบ เนี่ยใบสมบูรณ์มากเลยนะครับใบมันดีเนี่ย
ใบเขียวเข้มขึ้น
ดูใบ
แล้วใบจะเยอะขึ้น
เยอะขึ้นตั้ง
ครับ
เป็นพุ่มเป็นกิ่
ถ้าอย่างนี้รอดแล้วครับรอด
งก้านสาขา
เข้แดงก็มา แนะนำยาตัวนี้ก็ยอมรับว่า
ครับผมอันนี้ก็คือต้นนี้ที่
การันตีเลยว่าดี
<laughs> อันนี้ก็ที่ติด
ตัวนี้ฟื้นฟูอะไรไม่ตายละเจ้าของสบายใจได้
<laughs> ไม่ตายแล้วดี สบายใจได้แล้วพ่อไม่ตายแล้ว นะครับ
ถ้าจะตายก็อีกเรื่องคือว่าเราปล่อยให้มันติดลูกมาก
ติดลูกมากจนเกินไปคือไปเลี้ยงไอ้ต้นยังไม่แข็งแรงแต่ว่าไปเลี้ยงลูกซะเยอะพลังงานก็หมดไปเยอะ
<laughs> เกินไป ต้น ครับ ต้นมันจะไม่รักษาลูกไม่
มันจะแย่ใช่
ลูกเยอะเกินไปไม่ไหว
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น
ครับ
อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยว <laughs> สวัสดีกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมทีมงานเข้แดงนะครับ อันนี้ แอลเข้แดงกับอุ้มเข้แดงก็เป็นตากล้องนะครับเป็นตากล้องอันนี้ก็พ่อครับพ่อแนะนำตัวนิดนึงพ่อ
ผมชื่อนายธนูครับปัญญามณี
ตอนนั้นเนี่ยทีมงานเข้แดงได้ไม่แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับก็เป็นตัวนะครับต้นนี้เนี่ยเป็นยังไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยต้นนี้ต้นแรกเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้มันอาการของมันคือ ม
ตอนแรกั
นโทรมมากครับมันมีแต่ กิ่ง มีแต่กิ่งกับเป็นแส้ๆไป
เป็นแซ่
ไม่มีใบใบมีน้อยมาก
ก็คือกิ่งเป็นแต่เรียวอย่างเดียวเลยไม่มีใบ
เรียวอย่างเดียวครับใบเขาจะเหลืองแล้ว
ทิ้งใบ
ลักษณะต้นแบบโทรมมากเลยครับ
สองทิ้งใบก็คือ
เจ้าของคิดว่า ต้องตายแน่ต้นนี้ต้องตายแน่
อาการโคม่าว่างั้นเถอะนะครับ
ครับเพราะ ว่าต้นนี้เราจะเน้นพิเศษครับว่ามันโทรมมากครับ
ฉีดพ่นไปกี่ครั้งพ่อกี่ครั้งตอนนั้น
3 ครั้งครับ3 ครั้ง
3 ครั้งห่างกันประมาณกี่วันครับ
ครั้งละ7 ถึง 8 วัน
7 ถึง 8 วันนะครับก็คือ
ครับ 7-8 วัน
ฉีด1ครั้งก็คือฉีดพ่นไปประจำนวน3ครั้ง
3 ครั้ง
เพื่อจะให้ เขาเรียกว่าฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับได้เร็วขึ้นไม่ใช่ว่าห่างนานเกินไปก็ฉีดพ่นต่อเนื่องนะครับ
ได้เร็วขึ้น ต่อเนื่อง
ตอนนี้ก็คือเนี่ยผลที่เห็นก็คือใบมานะพ่อเนาะ
ใบดีแล้วครับดีแล้วครับใบเขียวเป็นมันแล้ว
ใบ <laughs> มาอุ้ย ใบงามใบมาปุ๊บ
ใบเขียวเป็นมันแล้วครับ
มีใบเยอะปุ๊บเนี่ยสร้างอาหารได้เนี่ยดอกก็มาอีกนะดอกแล้วเป็นไงพ่อเรื่องดอกเป็นไงพ่อ
ดอกสม่ำเสมอดีครับ
สม่ำเสมอได้ไหมพ่อ
ดอกสวย
พ่อคิดว่าต้นนี้น่าจะได้ผลผลิตไหม
ได้แน่นอนครับได้แน่นอน
ได้แน่นอนนะครับพ่อบอกการันตีว่าพ่อทำทุเรียนมานาน
แน่นอน ครับ
ต้นนี้ก็ฟื้นจะฟื้นฟูได้ดอกก็เริ่มมา
ดอกเริ่มมาครับดอกเริ่มมา
ดอกเริ่มมานะครับดอกเริ่มมาก็แข็งแรงดีนะครับ
ครับ
นี่ก็อยู่ในช่วงที่ดอกบานนะครับผม
ดอก
อันนี้พันธุ์อะไรพ่อต้นนี้
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับหมอนทอง
หมอนทองครับหมอนทอง
ครับผมโอ้ยใบเริ่มมาสวยนะครับดูจากด้านบนเนี่ยทีแรกเป็นเรียวเป็นกิ่งเป็นแส้เป็นเรียว
เป็นทุเรียนต้น
ใบไม่มี กี่ปีแล้วพ่อตอนนี้
ให้ผลผลิตมา2 ปีแล้วต้นเนี้ย
อ๋อต้นนี้กี่ปีแล้วครับพ่อ
2 ปี ต้นนี้ประมาณ8 ปี
8 ปีแล้ว
ถ้าจำไม่ผิด8 ปี
ได้ผลผลิตมา2 รอบแล้วก็ใกล้จะยืนต้นตายเต็มทีแล้วตอนนั้นโทรมเต็มทีแล้ว
<laughs> ครับแย่เต็มที
แย่ป่วยอยู่อันนี้หลังจากใช้
ก็ยังคิดว่าเอ๊ะถ้ายาตัวไหนดีเนาะจะมารักษามันนะ
<laughs>
พอดีทาง
โอเค
เข้แดงเข้ามา แนะนำยาตัวนี้ก็ยอมรับว่า
ครับผมอันนี้ก็คือต้นนี้ที่
การันตีเลยว่าดี
<laughs> อันนี้ก็ที่ติดป้ายไว้นะครับติดป้ายไว้ตอนนั้น
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
อันนี้ก็คือที่ติดป้ายทดลองเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวจะจำไม่ได้เลยติดป้ายติดแท็กเอาไว้เป็นของเข้แดงมาฉีดพ่นโอเคเลยนะครับ เยี่ยมมากเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อเนาะนะครับผม
ใบมันแบบ
อันนี้ก็มาอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้ก็คือเนี่ยก็ติดแท็กเอาไว้นะครับวันที่23 เดือน 1 64นะครับทดลองโคโลสู ไทมีท็อกแซมนิวคาร่าคู่ดกนะครับคือป้องกันตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นยอดอ่อนด้วย นะครับยอดอ่อนดอกอ่อนด้วยป้องกันเพลี้ยมีไทมีท็อกแซม โคโลสูนะครับหนอนจอดอกแล้วก็จะมีนิวคาร่าเชื้อรา คู่ดกตอนนั้นเป็นยังไงพ่อต้นนี้ตอนนั้นเป็นยังไงพ่อ
ก่อนใช้เหรอ
ตอนนั้นเป็นยังไงพ่อต้นใบเป็นยังไง
ใบมันแบบเหลืองๆซีดๆอ่ะดูใบมันแล้วแบบค่อนข้างจะโทรม
ซีดๆเหมือนกับว่าไม่ค่อยกินอาหารไม่ค่อยกินอาหาร
ครับ ค่อนข้างจะโทรมแต่จะไม่โทรมเหมือนต้นเมื่อกี้นะ
แต่ก็โทรมไม่หนักถึงขนาดนั้นอ่ะอันนี้ใบเป็นไงพ่อก็เริ่ม
ค่อนข้างจะ ครับ ใบเริ่ม
เข้มขึ้นแล้ว
ดีขึ้นใบเริ่มดีขึ้น
ใบเริ่มเข้มขึ้นแล้ว
ครับจิบ
นะครับ ดูข้างบนก็
ดอกสม่ำเสมอดี
เยอะนะครับ ดอกเยอะ
ครับดอกเยอะ
มีอาหาร ใบก็เยอะสร้างอาหารก็ได้เพียงพอ
ครับ
ถ้าไม่พอปุ๊บดอกร่วงแน่นอนแต่นี่ดอกยังอยู่เต็ม
ครับ ครับ
นะครับ
ดอกไม่ร่วงด้วย
ดอกไม่ร่วงด้วยนะครับ ฉีดของไอ้เข้แดงเข้าไป ต้นนี้ โอเคครับ อ่ะ ต้นนี้ก็ถือว่าดีไหมพ่อ
ดีท่าน
ต้นนี้ก็ดีผ่านอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไป
เดี๋ยวที่ใบมา
นี่อีกหนึ่งต้นนะครับที่ตอนแรกเป็นยังไงพ่อไอ้ present หน่อยพ่อครับตอนแรกเป็นยังไงต้นนี้
ตอนแรกต้นนี้มันไม่มีใบอ่ะใบมันไม่ค่อยเยอะมันเท่าที่ควร ใบน้อยมาก โดยเฉพาะทางปลายๆเนี่ยใบ
ใบ
ไม่ค่อยมี
ใบน้อยนะครับต้นโทรมต้นนี้ค่อนข้างโทรมใบน้อย
ครับ กับใบ ครับ
ไม่ค่อยมีใบนะครับ
ใบน้อย
ก็คืออาการก็เริ่มจะเข้าขั้นแบบว่าป่วยแล้วล่ะถึงขั้นป่วยแล้วล่ะ
ต้องรักษา
ป่วยต้องรักษาละ
ต้องรักษาละ
อันนี้ก็คือใบหนาขึ้นครับ
เริ่มใบก็เริ่มมาละ
ใบเริ่มมายอดแต่งแต่อันนี้แตกยอดขึ้นมานะครับ
ครับ ใบเริ่มมา
แตกยอดขึ้นมาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ เห็นได้ว่ายอดนะครับเนี่ยยอดมาเยอะเลยนะ
มาละ
เนี่ยยอด
จากข้างบนที่ไม่เคยมีใบก็
ตายอดเนี่ยก็มาเลยนะ
เห็นใบแล้วแล้วดีละชื่นใจละ
ครับผมครับ ยอดมานะครับหลังจากที่เดินชมสวนทุเรียนพ่อแล้วนะครับก็คือเป็นสวนผสมผสานนะครับก็จะมีทั้งมังคุดเงาะแล้วก็ทุเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นทุเรียนนะพ่อเนาะหลักๆประมาณกี่ต้นได้พ่อ
ครับทุเรียน ประมาณ50 ต้น
ก็คือมาทดลองต้นที่ตอนนั้นก็คือทีมงานเข้แดงก็มาเข้ามาดูปัญหาต้นนี้มันมีปัญหาแล้วทดลอง
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเข้แดงไป
ครับ
นะครับก็จะมีทั้งยาเชื้อรายาเพลี้ยไฟแล้วก็ อาหารเสริม
คูดก
นะครับชุดคู่ดกนะครับชุดคู่ดกก็สรุปว่าพึงพอใจ
ผลิตภัณฑ์นี้
ประมาณไหนครับพ่อผมให้ตั้งไว้10คะแนนเนี่ยพ่อพึงพอใจประมาณกี่คะแนนที่ว่า
ให้8 คะแนน
8คะแนนก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เราจะดูผลยาวๆพอเราก็จะมาติดตามพ่อยาวๆอีกเนาะนะครับก็คือมีอะไรดีๆเนี่ย
ผลยาวๆ ครับ ให้ 8 คะแนน ครับ
ก็จะมาแนะนำให้พ่อได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆของเข้แดงนะครับผม วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาของพ่อเพียงแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากครับที่ให้ข้อมูลดีๆสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผม เยี่ยมพ่อ
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม